ไปที่ไทยสร้างไทยกันบ้าง เขามีความพยายามที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเรื่องการแพทย์ อย่างพวก
ครับ
AI Chatbot หรือว่า Chat GPT
ฮะ
อันหลังเนี่ยหลายคนก็เข้าไปมีการที่จะใช้ทดลองใช้ในหลาย ๆ รูปแบบเลยล่ะค่ะ เขาบอกว่าสำหรับเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ยจะทำให้เรื่องของสุขภาพประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็สามารถที่จะพบหมอได้ตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงโครงการที่ชื่อว่า 30 บาท plus ด้วยนะคะ Telemedicine เนี่ยถูกนำเข้ามาใช้แน่นอนช่วยกันตลอด 24 ชั่วโมงละค่ะ เรื่องนี้ถูกพูดถึงโดยคุณสุวดีพันธ์พาณิชย์ สมาชิกพรรคไทยสร้างไทย พูดถึงเรื่องของสุขภาพคนวัยทำงาน จัดสรรงบประมาณป้องกันก่อนเกิดปัญหาในอนาคต มีเป้าหมายก็คือสังคมอุดมสุขภาพ หรือว่า well-being society เลยล่ะค่ะ ที่จะทำให้ทุกมิติของสังคมตื่นตัวเรื่องการสร้างสุขภาพ เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในโครงการ 30 บาท plus สุขภาพดีทั่วหน้า ที่คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ยุคผลักดันโครงการ 30 บาท ก็ตั้งใจที่จะเปลี่ยนเป็นจาก Sick Care ก็คือรอป่วยก่อนค่อยหาหมอเป็น Health Care ก็คือเรื่องของการรักษาสุขภาพตั้งแต่ต้น ไทยสร้างไทยเนี่ยตั้งใจจะลงทุนในเครื่องมือนำ AI มาอยู่ใน Mobile Doctor หรือว่าหมอมือถืออย่าง Chat GPT ทำให้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องง่าย รวดเร็วและใกล้ตัว ป้องกันคัดกรอง ส่งรักษาใกล้บ้าน ฟื้นฟูสุขภาพ ส่งคืนคนสุขภาพดีสู่ครอบครัวล่ะค่ะสำหรับกลุ่มวัยแรงงานเนี่ยเป็นกลุ่มสำคัญ แต่ผู้สูงอายุมีจำนวนมากขึ้น วัยทำงานเป็นหัวใจในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและประเทศ เพราะฉะนั้นการสร้างสุขภาพให้คนกลุ่มนี้เนี่ยจะยืดอายุการทำงานได้นานขึ้น แล้วก็ใช้ Mobile Doctor เข้ามาช่วยเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยใช้งานเทคโนโลยี จูงใจให้คนรักสุขภาพ เข้าคัดกรองสุขภาพสม่ำเสมอ ไม่ต้องรอให้เกิดช่วงความเสี่ยงตามอายุ ซึ่งจะทำให้อัตราการป่วยในแรงงานเนี่ยน่าจะลดลง คัดกรองมะเร็งหัวใจและ mental health ก็คือเรื่องของสุขภาพจิตด้วยนะคะ เมื่อสุขภาพของทุกคนในระบบคลาวด์ปรากฏขึ้นในโทรศัพท์มือถือ ประชาชนก็จะติดตามการพัฒนาสุขภาพตัวเองได้ ดูแลแบบเฉพาะบุคคลหรือว่า personalized care แล้วก็ทางกระทรวงก็จะมี Big Data วิเคราะห์เรื่องของความเสี่ยงการเกิดโรค predictive แล้วก็ติดตามการป้องกันโรคแบบ preventive medicine predictive ก็คือการคาดการณ์ก่อน
ครับ
preventive ก็คือการที่จะป้องกันล่วงหน้านั่นเองนะคะหรือมีการที่จะบอกว่าเรื่องของการต้องได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบสร้าง Healthy Safety Service Workplace ซึ่งเป็นเรื่องของการที่จะดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจคนทำงาน จะต้องมีเรื่องของการเก็บคะแนนยกย่องสถานประกอบการ ให้รางวัลผู้ดูแลสุขภาพได้ดี มีองค์กรที่มีประกันกลุ่ม หรือประชาชนซื้อประกันสุขภาพเอง ลดหย่อนภาษีเพิ่มได้ทุกองค์กร ก็ตั้งใจให้เข้ามามีส่วนร่วม สร้างสังคมอุดมสุขภาพค่ะ